ดิวที่ดิวออกมาพูดเนี่ยดิวไม่ได้น้อยใจดิวไม่ได้แคร์แล้วแต่ดิวแค่รู้สึกว่า อย่ามาอย่ามาทำให้ดิวรู้สึกว่าดิวเป็นคนนอกสิ แม่ยังบอกแม่ยังแม่ยังแม่ยังบอกกับป้าไข่ว่า อันนั้นบ้านเขานะบ้านดิวนะไม่ใช่บ้านเธอ แล้วเขาสร้างให้อ่ะเขาก็ให้อยู่ ทุกคน ไม้ตายอ่ะทุกวันนี้ที่ไม่มีคนรู้นะแม่ดิวแฟนแม่ดิวรักป้ามากแล้วดิวก็รักป้ามากสุดท้ายป้าไข่ เชื่อไหมป้าไข่อยู่บ้านหลังนั้นตั้งแต่วันที่มันสร้างเสร็จ จนถึงวันนี้แม่ดิวไม่มีสิทธิ์เข้าไปอยู่บ้านหลังนั้น ทุกวันนี้แม่ดิวไม่มีสิทธิ์เข้าไปอยู่บ้านหลังนั้นเพราะป้าไข่กีดกันไม่ให้มึงห้ามมาอยู่ ทั้งที่กูเป็นลูกแม่เลียบ กูเป็นลูกแม่เลียบ แม่เลียบไม่สามารถไปนอนหรือไปอยู่บ้านหลังนั้นได้ตั้งแต่วันที่สร้างบ้านเสร็จ กูเก็บเรื่องนี้มาสี่ปี พี่ดิวเก็บเรื่องนี้มาสี่ปีเพราะอะไรรัก รัก ทุกคนอึ้งไหมอึ้งไหมจ๊ะ แต่ดิวเข้าใจอย่างหนึ่งนะหนึ่งแกไม่ได้เป็นคนหาเงิน แกเลี้ยงดิวมาก็จริงแต่แกไม่ได้เคยมาจับเงินร้อยล้านเงินพันล้านเหมือนดิวแกจะไม่เข้าใจ mindset ของของคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆแกจะเข้าใจแค่ว่าซื้อมาทำไมรกบ้านซื้อมาทำไมนู่นนี่นั่นดิวไม่แก้ต่างนะครับ ดิวบอกเลยว่าตอนนี้นิสัยแกไม่น่ารักเลย ไม่มีความน่ารักเลยสักเสี้ยวเดียวจากที่ดิวรู้จักป้าไข่มาแกไม่มีความน่ารักเลย แกไม่มีความแบบเอาอกเอาใจดิวเลย เห็นดิวก็มีแต่กวาดบ้านถูบ้านทำตัวให้มันยุ่งๆรอบนี้คุณดิวไม่ให้เงินเลยสักบาทจ้ะ ไม่ให้เงินเลยสักบาทปกติจะให้อะต่ำๆสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นรอบนี้กูไม่ให้เลยสักบาทครับ ดิวไปให้ใครรู้ไหมดิวไปให้แม่ค้า ที่ขายพิซซ่าหมื่นหนึ่งดิวโอนดิวโอนให้แม่ค้าดิวยังมีความสุขกว่าให้ป้าไข่ นี่แหละ นี่แหละคือนิสัยดิวดิวก็อยากให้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 รู้เหมือนกันว่าดิวเป็นคนแบบนี้ แล้วดิวมีความสุขมาก ดิวเลยบอกแม่ว่าแม่ถ้าป้าไข่ตายนะ หรือแกทำร้ายตัวเองนะตายไปเลย ให้ตายไปเลยเพราะว่าดิวดิวดิวก็ดูแลแกมาโอเคแล้ว อืม อืมเขาบอกว่าในบัญชีในบัญชีถอนมาให้ป้าไข่ใช้บ้างชื่อป้าไข่ครับไม่ได้เป็นชื่อดิว เรื่องเงินพี่ตัดไปเลย เรื่องเงินพี่ตัดไปเลยแฟนคลับเรื่องเงินตัดไปเลย เงินอยู่ในบัญชีป้าไข่อยากใช้ก็ไปไปเบิกเอง อยากใช้ก็ไปเบิกเองเงินเป็นชื่อป้าไข่ แล้วดิวถาม ถูกแกเรียกร้องความสนใจพี่คนนี้พูดถูกถูก นางเรียกร้องความสนใจ แล้วดิวไม่ให้ความสนใจ จริง จริง แกทำบุญบ้างไหม ดิวพุ่งตรงนะ ให้ดิวพูดปะล่ะ ดิวฟอกป้าไข่จนขาวสะอาดแต่วันนี้ดิวแฉป้าไข่อะ ดิวฟอกป้าไข่จนขาวสะอาดแต่วันนี้ดิวแฉป้าไข่อะ เวลาไปทำบุญ ไปทำบุญที่วัด ไข่ต้มไม่เกินสามฟองหรอก นั่นแหละถวายแค่นั้นแหละ
องแกไปจำนำแล้วก็ไม่บอกลูกอย่างเงี้ยบางทีเอาที่ไปขายอย่างเงี้ย ทำไมพี่ดิวซื้อที่ดินรู้ไหมแฟนครับ แม่พี่เมื่อก่อนขายที่อ่ะเพื่อที่จะจุนเจือพี่นะขายที่นา ขายที่นาขายไร่ขายนาเพื่อที่มาเลี้ยงดูพี่ดิวนะแล้วพี่ก็จำความทรงจำนั้นได้ว่าก็พูดกับตัวเองว่าถ้าวันหนึ่งกูรวยนะ จะซื้อที่ให้แม่กูเยอะๆเลยจริงๆนะมันแล้วแล้ววันนี้มันทำได้อะบางทีมานั่งอยู่ในจุดเนี้ยของชีวิตรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมชีวิตฉันมาไกลจังเลยอะแต่ก็ไม่แปลกใจที่ชีวิตตัวเองมาไกลเพราะว่า คือทำทุกวันขยันทุกวันกลับมาสองวันกลับมาบ้านต่างจังหวัดสองวันอะมามาเนี่ยก็ยังทำงานไม่หยุดคือสามวันทำงานไม่หยุดบางที บางที ขอบคุณตัวเองทุกวันเลยนะมองกระจกแล้วขอบคุณตัวเองว่าขอบคุณมากที่แบบไม่เป็นคนขี้เกียจไม่เป็นคนแบบ นอนกินนอนแล้วก็แบมือขอเงินแบมือขอเงินแบมือขอเงินอย่างเงี้ยคือแบบขอบคุณตัวเองมากๆแล้วก็ แล้วก็อยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน คือมันมีเหตุการณ์หนึ่งพี่ดิวอ่ะจะต้องจ่ายค่าเทอม แล้วทีเนี้ยโทรมาหาแม่แม่กำลังอยู่ในแม่อยู่บ้านนอกอ่ะอยู่แม่เรียบอ่ะอยู่บ้านนอกเชื่อไหมนางเอาทองของนางอ่ะที่หามาทั้งชีวิตบาทหนึ่งอ่ะไปขายอยู่ที่ร้านทองแล้วก็ส่งเพื่อส่งเงินแปดพันอ่ะให้ดิว แล้วดิวก็ไม่รู้ว่าแม่ไม่มีเงินนะตอนนั้นแล้วเพื่อนแม่ ที่กำลังแบบ ตำหูตะกี้มันตำหูหอยยากีหอยอย่างอยู่เนาะกลับมาบอกว่าเอาก็เห็นนั่นยายเรียบเราไปเกษตรเราไปเห็นนี่อย่างอยู่ร้านทองเราก็เลยแบบมาถามแม่ตอนแบบตอนที่แบบ คิดได้แล้วแบบเออตอนนั้นแม่ไปทำอะไรแม่บอกว่าแม่เอาทองไปจำนำให้ดิวเพื่อเพื่อที่จะจ่ายเงินค่าเทอมให้ลูก คือถ้าใครนั่งฟังก็จะ happy นะครับถ้าใครไม่ได้ตั้งใจฟังก็อาจจะฟังไม่รู้เรื่อง อืมแต่ว่าชีวิตที่มาอยู่จุดนี้ได้นะทุกคนบอกได้เลยว่ากว่าจะเป็นดิวธีรภัทรได้โคตรเหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยแบบ บางที ไม่มีเงินกินข้าวก็ไม่ขอใครอ่ะ ดิวเป็นคนนี้ ไม่มีเงินกินข้าวดิวไม่ขอใคร และดิวก็จะอยู่เท่าที่ดิวได้ดิวจะไม่ไปขอใครเลยดิวพูดตรง จริงๆ ไม่ได้คิดมากครับพูดเป็นแรงบันดาลใจพี่ฝนไม่ได้คิดมากเลย ดิวไม่ได้คิดมากเลยวันนี้ดิวพูดให้เป็นแรงบันดาลใจพูดให้เป็น inspiration ให้กับใครหลายๆคนที่ ที่ติดตามดิวไม่ได้มาคิดมากแต่ดิวพูดให้กับคนที่กำลังทุกข์กำลังท้ออยู่ว่าให้ลุกขึ้นสู้คุณต้องลุกขึ้นสู้ถ้าคุณไม่สู้วันนี้วันข้างหน้าคุณก็ต้องสู้อยู่ดี
ขนาดพี่ดิวซื้อพะโลเข่าเฮียน อัน พี่ดิวซื้อพะโลเข่าเฮียน แม่ อี ซื้อมากูบอกกิน บอกกินบอกกินเพราะว่าเด ถือไปให้ญาติพี่น้องเหมือนเลยจ้า บอกกินเจ้าของบอกกินเดแต่ว่าหักญาติพี่น้องนางก็ถือไปให้ญาติพี่น้องซึ่งญาติพี่น้องอ่ะ อีหยังพี่ดิวกับเฮ็ดไห้ซื้อมอเตอร์ไซค์พี่ดิวกับเคยซื้อไห้ญาติพี่น้อง เฮ็ดกำแพงเฮียนพี่ดิวกับเฮ็ดไห้เฮ็ดกำแพงเฮียนญาติพี่น้อง เงินค้ำกำแก้วพี่ดิวกับปอนไห้ บัดที่นี่แฟนคลับยูโดนี่แม่เลียบสิเอานางไปปัว ย่างหน่อยๆเออไปหาไปหาคุณหมอกูไม่ได้เป็นบ้าเดล่ะ กูไม่ได้เป็นบ้าเดล่ะซี่แม่แฟนคลับ
มันแล้วบอกว่าแม่เรียบเป็นบ้า
บัดที่นี่มาบอกว่าแม่เลียบเป็นบ้า
บอกแม่เรียบไปกินยาเองโลด
บอกว่าแม่เลียบเสียสติ ล่าล่าสุดน้องดิวไปอันน้องดิวไปอันใส่เกิบใส่เกิบไปเฮียนใส่เกิบปลาไข่ใส่เกิบปลาไข่ที่นางซื้อไป อันไปไปเฮ็ดอันอันอีหยังก่อเชฟกระทะห้างเฮียนแม่เลียบเกิดอีหยังขึ้นแม่
เออเกิบ เกิบบ้านแม่เรียบใส่ขึ้นไปเงี้ยนพุน
เออ เกิดยังขึ้น
พอคนเดียวไปแล้วดึกขึ้นมา
แล้วย่านแล้วบอกว่าบ่บ่เอาแล้วขันไปเฮียนพุ่นบ่เอากูบ่เอา กูบ่เอาแล้ว คือครูนั่นก็คือเป็นปรปักษ์กับนางแล้วคือสมมติว่า
ก็เลยว่าถาม
พี่ดิวไส้เกิดไปเฮียนไปเรียบ คือขันคอนของอย่างเฮียนกูฟีกูฟาดไปเลยจ้า ต่อให้นางสิเป็นอีหยังหรือสิเออหรือสิหยังหรือสิเว่าบ่ฮู้เรื่องหรือสิด่าแม่เรียบซุมื้อแม่เรียบว่าสิเอาอยู่บ่ นี่แหละคำเดียว
เอาเจ้านานางบ่มีไผบ่มีไผมาเอานางอ่ะนางก็เหลือแต่แม่เรียบ
ใช่แม่เรียบนางบ่ทิมแฟนคลับ
แม่น
แม่เรียบนางบ่ทิม แล้วดิวอ่ะ
ญาติพี่น้องทั้งหมดนี้แม่เรียบเนี่ยยังอยู่ผู้เดียวอ่ะ
ที่ดิวมาพูดให้ฟังวันนั้นคือดิวดิวกับไทยคลิปว่าได้ไหมแฟนคลับขนาดหลานฉันก็ยังย่านเนาะ ฉันก็ยังย่านป้าฉันเนาะ
บ่นางกิน นางกินแรงขึ้นบ้านเห็นผู้เดียวเออเหลือไปเลย
คือตอนนี้ ตอนเนี้ยนางเข้าใจว่าแม่เรียบสิไปวางยานางเพื่อหุบสมบัติ คือบอกตรงๆเลย แม่เรียบเพราะว่าแม่เรียบมีแฟนใหม่
คือในละครเลย
แล้วแฟนใหม่มาอยู่บ้านปีหนึ่งแล้วและจุดชนวนไปซื้อรถไถอีกไปซื้อรถไถทำให้นางปีดนางปีดจ้านางบอกว่าซื้อรถไถ
นาง แม่นางอยู่สามปี
แล้วญาติพี่น้องกูล่ะ ตายแล้วตายตายตายบัดนี้เออ เออ อีหลีก็เลยแบบว่าก็เลยสิบอกว่าปื๊ดขันตายไปอ่ะกูคือสิได้ไปออกรายการเดี๋ยวโกดว่าเรื่องผีปะไข่เนาะว่าทุกคนผีปะไข่อยู่สั่นหนึ่งสั่นสอง
สมบัติ หวงสมบัติ
ยางยางบ่หยุดเลยก็สิวางสิขันกูยังยังอยู่เดฟินแฟนคลับ
นางหวงสมบัติ
อ่าไปเขาบอกว่าไปอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เลยนิสัยเดียวกันบางทีไปรวมน้อง ดิวรับไม่ได้แล้วดิวก็ออกมาไลฟ์แล้วบอกว่าไม่ดีนะยังไงป้าเขาก็เคยเลี้ยงเรามาเรื่องในบ้านจะมาพูดทำไมเรื่องภายในครอบครัวไม่ต้องออกมาพูดก็ดูแลเขาดีที่สุดแล้วไม่พอใจก็ปล่อยเขาไปเถอะเห็น support กันก็ดีสุดท้ายแล้วก็เลวใส่กัน ความในใจอย่าเอามาพูดสาธารณะแบบนี้ยังไงยังไงเขาก็เป็นป้า อกตัญญูบ้างแหละไม่น่าป้าไข่มาพูดนู่นนี่นั่นอยู่พุ่งตรง แล้ววันนี้ดิวขอแฟนคลับนะถ้าหนึ่งล้านใจดิวคุยถ้าไม่หนึ่งล้านใจดิวให้พี่ไลฟ์ต่อแล้วดิวก็จะค้างอารมณ์อยู่ตรงนี้ ดิวท้าแฟนคลับเลยแรงจริง แรงทุกคอมเมนต์ด่าดิวทุกคอมเมนต์ถ้าเกลียดดิว unfollow ดิวได้เลยทุกวันนี้ unfollow ดิวได้เลยเพราะดิวทำหน้าที่หลานแบบดีที่สุดแล้ว แต่ถ้าคุณมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะกับดิวนะดิวสร้างบ้านให้แม่แต่แม่ดิวไปอยู่บ้านบ้านดิวไม่ได้ดิวต้องพูดไหม ดิวถามว่าดิวต้องพูดไหม ดิวสร้างบ้านให้แม่อยู่ คนอื่นไม่สามารถไปอยู่ได้ขนาดแม่ดิวไม่สามารถเข้าไปเหยียบบ้านหลังนั้นได้ ดิวต้องพูดไหม